กิจกำลังมารุนแรงผมมาพยายามเตือนทุกคนให้ปฏิบัติธรรมกันเอาไว้จิตใจมันจะได้แข็งแรงยอมรับภัยเศรษฐกิจที่กำลังจะเข้ามาได้ บางทีเราไม่อยากจะเจอกับภัยเศรษฐกิจครั้งนี้หรอกแต่มันต้องเจอเพราะว่าสงครามมันกำลังลากยาวสงครามรัสเซียยูเครนนะไหนแต่ตะวันออกกลางเขารบกัน คนมันจะมีเงินที่ไหนมาเที่ยวกัน <coughs> นะ high season โลกมันไม่ปกติเหมือนเดิม นะแล้วเมื่อเช้านี้แผ่นดินก็ไหว นะจริงส่งของขวัญไปแล้วค่ะ เซ็นแล้วค่ะพรุ่งนี้ค้าขายจะเป็นยังไงส่งของขวัญแล้วค้าขายก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มีคนมาซื้อของอ่ะนะ ไพ่ว่าคุณดวงคุณมีโชคมีลาภอยู่นะพอมีจากคนมีอายุไพ่ว่างี้นะ นะก็ค้าขายก็ถือว่ามีคนมาซื้อของมีนะเป็นไอ้คนมีอายุหน่อย นะเข้ามากันนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะบางทีผมพยายามบอกทุกคนว่าภัยเศรษฐกิจในรอบนี้มันไม่ใช่ภัยเศรษฐกิจปกติมันเป็นภัยเศรษฐกิจที่เกิดจาก สภาวะสงคราม มันไม่สามารถจะอะไรเขาเรียกว่านอนใจได้เพราะว่าภัยสงครามครั้งนี้มันรุนแรงมาก รุนแรงยังไงล่ะก็นะทางรัฐทางอะไรทางฝรั่งเศสกับอังกฤษเขาประชุมกันแล้วใช่ไหม เพื่อจะว่าจะส่งทหารเข้าร่วมหรือเปล่ากับทางยูเครน นับวันโลกเรานี่มันชักจะอยู่กันลำบากบางทีผมพูดเนี่ยคนที่มีบุญเขาก็ฟังคนที่ไม่มีบุญเขาก็ไม่ฟังทำไมล่ะ เพราะว่าจิตใจคนเราไม่เท่ากัน นะคนที่มีบารมีแก่กล้าเข้มข้นสามารถฟังฟังและเข้าใจได้เขาก็จะรู้โดยอัตโนมัติคนที่ไม่มีบารมีแก่กล้าเข้มข้นเขาฟังก็ไม่เข้าใจฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจทำไมล่ะเพราะภัยเศรษฐกิจรอบนี้มันรุนแรงมากมันไม่ใช่รุนแรงธรรมดานะอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังทุกครั้งอะว่า รอบนี้คนจะหมดตัวเยอะเป็นบ้าก็เยอะเครดิตติดบูโรก็เยอะ แล้วก็ติดบัตรหนี้บัตรเครดิตก็เยอะ แล้วบางทีเนี่ยมันก็ต้องทำใจนะ ผมบางทีผมพูดให้คนฟังเนี่ย คนก็ไม่เชื่อกันหรอกจนกว่าภัยเศรษฐกิจนั้นมันจะเข้ามาถึงตัวเรา มันมาถึงแน่แต่จะมาถึงเมื่อไรมาถึงอย่างไรนั้นมันมาถึงแน่ๆรู้แค่นี้ พอมันมาถึงแล้วเนี่ยภัยเศรษฐกิจต่างๆมันก็จะล้อมเรานะบีบให้เรายากจนข้นแค้น ไม่มีเงินไม่มีทองแต่ผมพยายามแล้วนะพยายามเอาคาถาเงินล้านมาเผยแพร่ให้พวกท่านนะนั่งสวดกันเพราะว่าต่อไปข้างหน้าใครไม่สวดมนต์อยู่ลำบากครับ บารมีฤทธิ์อภิญญาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอัปปมาโนคนเขาฟังอะไรนะฟังเรื่องพระกันรังสีนิวเคลียร์เขาก็หัวเราะกันเพราะอะไรเพราะว่าคนยุคนี้ มันเป็นยุคของคนที่ไม่เคยสัมผัสเรื่องอจินไตยถ้าคนเคยสัมผัสเรื่องอจินไตยก็จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นเป็นจริงได้ไม่งั้นจะมีคำคำว่าพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาโนได้ยังไงคือไม่มีที่สุดไม่มีที่ประมาณสวัสดีนะครับนะ นะสวัสดีนะครับนะขอบคุณนะ